นี่ครับ พระเอกเรามาช่วยแล้วครับผม M8540 ครับ จะมาดึงยันมาขึ้นก่อนครับผม ตอนนี้เอาไปเอามาติดสองคันแล้วครับ อยู่ข้างในนะ มาดูว่าคันใหญ่เราจะติดไหมครับนี่ โอ้ ทางกับรถนี่ซ้ำกันเลยพี่น้อง
เดี๋ยวให้กูไปเบิ่งก่อนโว้ย
ไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งก่อน <laughs> เบิ่งแต่คานหน้ามันบ่อย่างกว้างไหม ครับ เป็นไงเนาะนี่เนาะ พระเอกเนาะนี่ มาดูว่าคันใหญ่จะเข้าไปดึงได้ไหมครับ เขียบแห้งไหมพี่น้อง เบิ่งว่าล้อก็อันนี้มันอยู่มินๆ ไหมครับ นั่นแหละ มันก็เวลาดึงปุ๊บมันก็ดึงฟรีเป๋ลงไปเลยครับผม เป๋ลงป่าเขาเพิ่น อันนี้ก็เป็นป่าเขาผู้อื่นเขาครับ มันตกทางเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่าครับผม โอ้ รถใหม่ครับ รถใหม่ครับ ของใหม่ครับ ยังไงก็สวยครับผม ของใหม่ M8540 มันใหญ่คักใหญ่แน่เลยผม
น้ำมือ เกียร์มือสองข้างอะ
อันนี้ยังมัน
ไหน เกียร์เดินหน้าถอยหลังนั่นแหละ เกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 ตัวนี้ว่าง ถ้าว่างหมดจึงสตาร์ทติดเอา
อ๋อ ติดแล้วบัดนี้ โอเค ถอยขึ้นเลยบ่
เอาไปติดก่อนนะ
มันก็เป๊ะเหมือนกัน เอาขึ้นบ่
ไม่จะได้เอาสิบสองอัพมา
โอ้
ได้นะ
เดี๋ยวเอาไม้ใหญ่มาก่อน
เอา โอ้ย ลงป่าเขาไปเลย
ครับ หัก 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 หัก
หักก็ได้
เออเนาะ
เออ ก็ต้องหักให้ล้อหลังมันคืนอะ
อ๋อ นั่นแหละ
ของแท้ ของแท้
กูเคยถอยมาแล้ว กูถอยมา กูว่ากูบ่แม่น กูมาเหยียบมึง กูกลับคืนเลย
เอาหน้ามาอีกเลย
เออ
ก็ถอยหลังเข้ามามันง่ายเลย
จานหน่อย
โอ้
มันสองเท่ายัง
แล้ว
ฮะ
ร้านสองความอยู่ฟังใต้ยางใต้ทุกยาง
ยก
แล้ว
เป็นสองเท่าเลยเนาะเอามาใส่ครับนี่ละ
เอามาใส่หุ่นเอามาใส่พ่อมึง
เอามานี่
ทีมงานปลาเรา เอา คันใดไปคันใดแล้วครับจมหมดแล้วครับมัน
แม่นมาล่ะ
เอามาลองมันครับ
อ่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิดินขึ้นแล้วครับผมมันสิขึ้นบ่ครับ
แม่นกูลงปีแล้วบ่
ใส่เกียร์หนึ่งเกียร์ถอยเขาอยู่ไหน
ฮะ
เนี่ยพ่อเราอีกพ่อ เราต่อกัน
มึงใส่ถึงสามมาเนี่ย
ฮะ
มึงเกียร์มึงใส่เกียร์ตัวนี้มาเกียร์
นี่มันถึงแล้ว
ยัง
มัน
เกียร์ยัง
ถึงเกียร์ถอยหรือเกียร์สาม
เกียร์ฮะ
นี่มันถึงเกียร์หนึ่งใช่ไหม
เออมึงใส่ถอยมึง
ถอยกับดึงถอยเลย
เออ เออยังไม่ได้
ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่
เดี๋ยว
<laughs> ตกแล้วนี่
มันติดขึ้นอยู่ได้เฮ้ย
ขึ้นอยู่
ตกแล้ว
มองมันขึ้นอยู่
ถ้าหลังมันจะขึ้นแล้วถ้าหลังเนี่ย
เอาเปลี่ยนซะอีก
เอาตัวใหญ่มา
เอาตัวนี้แหละ
มึงก็ปล่อยตัวนี้
ขึ้นบ่ ครับผม
เดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่เดี๋ยวมึงจะสอบกดเดี๋ยว
ใส่ปากไม่มีน่ะจะใส่ข้านใส่ปากเลย เออ
ครับ ตกไปในป่าเขาเพิ่นแล้วครับผม ไปขุดทางหลังเขาจะได้ฝึกขุดทางหลังรอหลังไหมให้มัน เริ่มกันไปไหม ขุดดอกจะน้อยเนี่ย
ไอ้ตัวล็อกล้อมันอยู่ไหนวะ
นี่
ไอ้ตัวคันเหล็กมืออยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
คันเหล็กมืออยู่ไหน
ไหน
นี่เดี๋ยวคันเร่งมือ
นี่
นี่นะ
เออคันเร่งมือ ล็อกล้อฟังคุณบ่
เดี๋ยวไม่ได้หรอ เฮ้ยเขาไม่ได้ ใช้ก่อนนะ
ขึ้นบ่
มันคือพวกอะไรวะอะไร
ฮะ ตรงไหน
มันดึงเลยครับ
ทำไม่เอง
ฮะ
ทำไม่ก่อน ก็ได้
มันปัดลงไปปลาเขาเลยครับผมปัดดึงปัดลงปัดลงอย่างเดียวครับ ขึ้นว่าผมว่า
ยกไปคุณนั่นนี่ดิ
ผมยันเดี๋ยวขั้นนั้นมาดึงก่อนอยู่ครับผม
กดท่าหนึ่งคุณไหม
คันใหญ่กับเขามายากครับทางมันแคบครับผม ทางมันแคบแห้ง
บ่ได้ บ่ได้
โอ้ครับมันดึงไปแล้วครับ แห้งดินแห้งลงไปครับผม
ได้ขึ้นเรายังลักษณะนี้
ยังเลย
ฮะ
ยังเลย เอา50ถ้าสมมติว่ามึงลากขึ้น มันก็เอียงไปสิเลย
ฮะ
มันลากไปกับไปเอียงยังสิ
ซ้ำสิขึ้นได้ยังเนาะ
เออ
เอาไม้มันเอาไม้นี่ออกก่อนเนาะ
ลงแห้งเขาเก่าอีก ลงแห้งเขาเก่าอีกเนี่ย น้ำลงไปในน้ำเลย
ใส่ลงไปเรื่อยๆ
อ๋อต้องอาจารย์ใหญ่ครับโอ้อิสกิมาแล้ว อาจารย์ใหญ่มาแล้วครับผมอาจารย์ใหญ่
เขาบอก
เจออาจารย์เตาะครับขึ้นแท้ครับวันนี้
เขาต้องไปเอาตัวกันมาสิ นั่นบอก นะ
ไป
ได้ยัง
ไปข้างหน้านะ
มึงยกไม่มีก่อนไปเอา เดี๋ยวเอาใหม่ตัวนี้ออกก่อน
โอ้ยมันล็อก
หมุนใบมีด
ยกบอก อ่ะยกใหม่ พกเดี๋ยว เอาห้องไม่มีดขึ้นอีก อ่ะ ห้องไม่มีดอีกเอาห้องอีก ตัวนี้ห้องอีก
แทนที่ มาดึงน่ะสิถอยหลังมากกับโมเมนมึงแต่ยังมา เดินหน้ามาก
บอแถลงมาแล้ว
มันมาอยู่แต่ว่าเขาถอยหลังนี่ก็คือเดินหน้า
นี่จะเอารถนั้นมาดึงตึงไว้เลย
นะ
มันไหลลงไปเอารถนั้นมาดึงตึงไว้
เดี๋ยวเอาขนาดมาซอย
เอาขนาดมาซอยตึงไว้ จะให้มันไหลลงไป
เดี๋ยวไปเอาคันใหญ่มาดึงครับ คันใหญ่มาแล้วครับผมคันใหญ่ เอาคันใหญ่ดึงไปเรื่อยๆน่าจะขึ้นอยู่มั้งเนาะดึงมันไหลๆไปเรื่อยไหมมันก็สิไหลๆเป็น
รวมมาล่ะ
บ่ควมดอก มันน่าควมยังไงนะ มันควมกับว่างหางลงแล้ว คันใหญ่กับเขามายากครับโอ้ย เฮ็ดใจนะครับมัน ปลาเขาครับมุนหมดแล้วครับปลาเขาครับผม เขาก็ขอ15ครับนี่ อีกประมาณ2 อาทิตย์น่าจะได้เกี่ยวครับ2 อาทิตย์นี่ ครับ คันใหญ่มากแล้วครับคันใหญ่ ถอยมาแล้วครับ ขอโทษขออภัยนะครับคันมันสั่นมันหยังแน่ครับขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่า บ่ได้เอาเนี่ย ขากล้องมาครับมันก็สีสั่นๆจะหน่อยครับโอ้ครับคันใหญ่กระตกอีกแล้วครับผมนะ เพราะว่าทางมันแคบอีหลีครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ้ายักษ์ใหญ่ โอ้ยเบียดไส้โพดนั่น เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน เอาไม่มาห้องกันบ่ใหญ่ไปเลย แคบโพดทางนี่ แคบโพดเนาะฟุกเนาะ จะได้
มันพอดีขอบน้ำเลยเว้ย
เขามาบ่ได้วะ ยุบ
ทางมันน้อย
แคบโพดเนาะ
ทางมันแคบ
นี่แถวนี้ให้แต่แคบไหมนี่มาให้แต่
นั่นแหละมาก่อนนี้ตะแคบ
นี่แคบก็มาเรื่อยนี่ อิหยังวะ
ไปเอาของเองมา
ฮะ
เอา
เอาหยังมา
หาชิ้นมา
เอาที่มาดึงเลย
ได้ เดี๋ยวโทรถามมันกุญแจอยู่ไส
ฮะ
เอาลองก่อน
มอยกขาหนาเลย
มันยังดึงลงไปเรื่อยมันยังดึงลงไปเรื่อย
ยานมันไหลข้างหลังเลยลง
เอาไปเสียบไปสินะนั่นแหละ ลองเอาไปยาวๆมาใส่เลยกลางอ่ะ
บ่คันคุดที่นี่แหละมันมาปัดลงไปนี่หรอ เกี่ยวเขาก็เลี้ยงลงไปข้างหน้าเลย
แม่ก็
ล็อกล้อเนาะล็อกล้อหลังเนาะ ล็อกล้อหลัง
เอียงยัน
ตั้งคันเร่ง
แห้งเลยรถ
คันเร่งมือตั้งคันเร่งมือขึ้นล็อกเลย
เอียงยันแห้งเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอกันฟรีบ่
เอียงกันฟรีนะ
เจอกันฟรีแบบคาริไนไป
เอา ขึ้นบ่
โอ้
<laughs> ยิ้มใส่เกียร์
ไปได้อยู่
เอาไปวะไปไปไป
ได้อยู่
ไปไปอยู่ไปอยู่ไปแล้วไปแล้วไปไปไป
โอเคทีนี้ร้องไหมร้องเดี๋ยวร้องไหมร้องไหม
เดี๋ยวนะตัวนะเดี๋ยว
ร้องข้างหน้าไหมอีก
กดผ่านก่อนกดผ่านก่อน
กดผ่านลงให้ลอยมันลอย
เออ
เออให้เรา
บัดนี้คืออยู่ขันมันมาจริงๆล่ะ
คือ
แล้วพยายามให้รถต่อหนัง
ฮะ
ยกผ่านขึ้นไหมบ่
ขาหลังขาหน้า
ผ่านหน้าไหม
เบิดแล้ว
กดไหม
กดก่อน
ฮะ
เดี๋ยวเอาไม้รองก่อน
กดลง
เดี๋ยวไม่ลองกดก่อน
กดให้ล้อมันลอยไหม ล้อมันลอยเราไม่ห้องหมดนี่
ไม่ห้องโลนาได้อยู่
เอาไปเอา ฟุกเมื่อพ่อฟังคุณได้หลาย
เอากดนะกด
ฟังขวาได้หลาย
เออ
เออ เอาไปห้องฟังคุณเอาเปลี่ยนไปห้อง
รอเฮ้ย มา
ผมมีไม่ลอยอยู่
ผมไม่รออีก ตัวนั้นดิเอาไปเอาไป
มุนเมิดมาเขา
เดี๋ยวออกก่อน
ฮะ ขึ้นอยู่
เอาตัวนั้นอะไรใส่ล่ะเดี๋ยวตัวนั้นอะไรใส่
ไอ้ที่ขึ้นอยู่
ลอยเลยบ่
เออได้ว่าจะไม่ขึ้นได้อ่ะ
กัน ทับมือกันด้วยกัน ห้องฟังไหนขึ้นได้หลายนะ
อ่ะ
ให้กับเบิดเลยเว้ย
เออ กูแห้งว่าคือครับน้ำนะ
นี่ไม่เอาใหม่ขั้นรถเปียไปก่อน
ฮะ
ไม่อยู่นี่ก็ไล่เลย ไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว โอเค
ตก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 
โอ้เดี๋ยว
ยกหนาก่อนยกหนาก่อน
มาหนาไหมก่อน
เดี๋ยวยันนาขาดเอาค่อยเอา
โอ้
ได้ปะ มาลอยๆได้ปะ
เดี๋ยว ไหนมันเลยใส่บัตร
เอาไป
ได้อยู่ขาเนี่ยใต้ขา
ไปไปถอยหลังก่อนถอยยาวเลยมาดิ
ฮะ
ถอยคุณแหละไปกลับรถก่อน
เอาคันนั้นออกก่อนไปเอา80ออกก่อนตั้งลำมาใหม่ตัวนี้ต้องถอยหลังเข้ามา
เออ เอา ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ ขึ้นแล้วครับผม รถไถขึ้นแล้วครับบไดีเหลือรถเปียบครับบไดี
โอ้ยได้ไปหาพ่อใหญ่จันแล้วเนี่ย งานนี้
บอกเพื่อนมา
เห็นแล้ว
บอกเพื่อนแล้วเนาะว่า
เดี๋ยวเราก็มาดอกคำๆนี่
ไปนี่เป็นไง
เดี๋ยวเราก็มายามตรงดอกคำๆนี่
บอกเพื่อนดีที่สุดละบอกเพื่อนอยู่ ลูกหลานเอาของมาเนาะ
เป็นบ่ยากดอก ก็เหยียบบ่หลายครับเหยียบไปน้อยๆ ไอ้ใจน้องพ่อเมีย มันสุดวิสัยครับไปกับบี้ไผใหญ่มันเกิดแล้วครับนี่ ตกไปแล้วเฮ็ดจะได้เลย เอาไปห้องรถยับไปห้องเลย มันต้องไปกลับรถครับต้องถอยมากครับเวลาดึงเขารถไถเสียได้หันหน้าออกไปพุ่นครับมันยังสิขับง่าย แต่เดินหน้ามาสิเวลาดึงถอยครับมันถอยยากครับรถไถ มันก็คือเขาเดินหน้าออกไป กลับรถมาก่อนครับ เอาถ้าเบิ่งตอนดึงอีกรถยับอีกทีนึงนะครับผม
เลยมึงใส่เสื้อทีมงานปลาเราอ่ะ โก้มาเลย
อื่นปลาเหลามาอื่นปลาเหลามา
นี่ทีมงานปลาเราเลย
ปลาเหลาเจริญทรัพย์
แต่มาเกี่ยวหยา
คำโทรหมดว่ากินเปียจึงอับเองเจ็บน้อยหน่อยประมาณเจ็บ รักโน้งให้ใจหนึ่งมา เรียนแบบนี้
ค่อยลารถสดามันนั่นจริง
เอา ขึ้นแท้แล้วบัดนี้
แต่มันมือ
แข็งหมดแล้ว
กันรอลังมันขึ้นไปมันเกิดง่ายครับ
ข้างในมีหมองขับรถจะบอกกู
กลับไม่กลับง่ายวะ
โอ้มันกลับมันทางไหนบุญ
แต่พวกนี้
ไปดีก็ยังบ่ได้อยู่ไปกลับบักไก่ไปติดตื้มอีกให้มาแล้วตุบเปะแล้ว
เขาไปกะ ไปตีทางไหน ยากก็เก่าอีกวะเนี่ย
เอายัง
เดี๋ยวมันต้องสตาร์ทอยู่
เฮ็ดได้เฮ็ดมือได้ไหม
เอายัง พร้อมยัง เอาไปไป ไปไป
โอ้ หลากใหม่ไปวะ
ไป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 
เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้
โอ้ยเด้ย
ย คือบ่ฮักไปผุ่นแน่วะคือบ่ฮักไปผุ่นเลย
ตกอีกแล้วนั่นมันจะขึ้นอะไรที่แรง
เออบ่ฮักโลไปในจังหน่อยไหม
ปุ๊บ
ฮะ
เอาหนึ่งขับเคลื่อนสี่ล้อตรงไหนเนี่ย
ไอ้ตัวไหนสโลมันอ่ะ
ว่าคนขับรถไถครับว่าท่านเปลี่ยนอยู่บ่เนี่ย โอ้ยยังหน่อยเนาะ
ไอ้ตัวใช้ไม่รับใช้กับของไม่ค่อยจับไปจับ
ใส่ก่อน
มันก็ตกมาฝั่งนี้แล้วบ่เนี่ย
เดี๋ยวเอาไม้ใส่ก่อน
โลไม่ใช่หนึ่งนี่เหรอ
ใส่ใหม่ก่อนใส่ใหม่ก่อน
เนี่ย
คนกลับไปครับว่าท่านเปลี่ยนอยู่ครับบ่เนี่ย
กระต่ายเต่าเอาอย่างดอก
ว่าท่านเลยหูเกียร์ดาเตยล้างอยู่ครับเนี่ย
มันเพลงกระตุกได้หมดเลยจะได้ปะ
นั่นแหละมันกระตูดไปหลบคือหลบก่อนมันกระตูดลง
นะ
มันกระตูดสะบัดออกไปทาง
ล็อกรอนะ
บอมันออก
รอบที่3จะขึ้นไหมครับ ท่านผู้ชม <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออทรงคืออยู่ว่ะ
อะไรลงไป
เออหักรอหนาจังหน่อย เอาไปไปไป
ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวหอดิ้นแข็งมือคืนเลย
โอ้ มันคือตูดไปสั่นเอาไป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 เลยไปเลย
ไว้
โอ้
ไปแล้วไปแล้วขึ้นแล้ว
เลย
ไอ้คอยดึงไปเรื่อยนะมันขึ้นไปดอกไปหอดินแข็งมันขึ้นเลย
หอดิ้นแข็งเดี๋ยวมันขึ้น
ฟุกซองใหม่ฟุกยันใหม่พี่ดีหมอน้ำมึงไง ไปท่าน
ไม่น่าหายไปไหนหรอ
เฮ้ย
ยังไง
โอ้นี่ ครับ ตาเขาครับมุนอีเลีครับผม โอ้ยครับผม
เร็ว
มันคือลง
ดึงไว้ก่อนดึงไว้
มันคือลงไปคักไปแน่แต่แบบนี้ โอ้ยลงเฮียไปเก่าอยู่เป็น ดูครับนาลงไปจุ่มในปลาเขาแล้วครับผม
ตูดไปเลยนะเขียว ตูดไปเรื่อยบ่
ตู้ต้องไป
บรรยากาศครับย่ำแรงๆครับผม บายครับ
ปวมบ่ปวม
ขี่ตะวินกับโต๊ะดินแล้วครับนี่
สั่งนี่ก็ตูดไปเลยแล้วเนาะ ดึงตูดขึ้นไปเลยบ่
สีคำแล้วครับนี่ ค่อยๆไล่ไปสีเรื่อยบ่
เออ
มันบ่มีทางหนีแล้วดิไม่แต่ดึงอย่างเดียวแหละดึงไปเรื่อยเพราะดินแข็งมันจะขึ้นอยู่แล้วมั้ง
ตอนนี้แข็ง
ถ้าทางผมมันจะแข็งอยู่เลยหุ่นทางหน้ารถไถหุ่น
มันบ่ล่มไปเรื่อยๆเอา
แม่นบ่
เออมันบ่ล่มไปเรื่อยๆ
ไปดีแล้ว
มันบ่ลงดอก
มันบ่ควมหรอก
มันค่ำเลยบ่
มันขับไปหมดแล้ว ปลาเขามันก็บ่ได้เหยียบนะไปน้ำร่องคาง มันเท่น่ะ
บอกเรื่อยๆนะ
เอา ยัง เอาไป เลยไปเลย เนี่ยเราหักหลอดอยู่หน่อยวะไงหักหลอดหักดาขึ้นมาพี่ไหม
เดี๋ยวมันตาโพดเดี๋ยวให้มันตาโพด
หักแห่ดากออกไป
หักดามันขึ้นมาทางไหม
อ๋อดากหักน้อยๆ
หักจะน้อยหักจะน้อย ครับผม ลงไปในปลาเขาแล้วครับผมจุ่มน้ำหมดแล้วครับทั้งหมด ครับ ดีครับดึงตูดไปหาทางลาดยางหมดแล้วครับผมมันตูดไปเรื่อยๆครับ โอ้ย ไปมาแล้วครับผม <laughs> ปลาเขาจะมาเป็นทางเลยครับ เอา ครับพี่หอดทางลาดยางน่าจะขึ้นอยู่ครับผม เพราะว่ามันเป็นทางสโลปลงมาในหน้าอยู่ครับ โอ้ยครับมันเอียงครับ ก็เป็นรถหกล้อนี่ครับควมแล้วครับนี่ ยีได้เป็นรถกระบะครับ มันต่ำครับ มันขำไอ้ปีกนกมันครับ ปีกนกมันถูไปครับถนน มันเลยบ่ขวมครับ ถ้าเป็นหกล้อนี่ขวมแล้วครับนี่ นี่ใส่เกียร์ยังนี่เกียร์หนึ่งบ่
ถอย
แม่นบ่ล้อมันก็หมุนมาหนานะ
ถอยไปเลย
แม่นบ่ บ่ขึ้นครับผมนา <laughs> ถูปลาเขาไปหมดแล้วครับ ไปครับผม <laughs> วูดครับผมดึงมาครับประมาณ100 กว่าเมตรแล้วครับผม ลากมันน้ำปลาเขาเลยครับ แย่มันน้ำปลาเขาเลย เอาครับขึ้นแท้ครับวันนี้ 1,000,000%ครับ เอาขึ้นล้อขึ้นล้อขึ้นล้อ ขึ้นล้อไป เอาหักใส่หักใส่เลยหักใส่เลย โอเคครับ ปลอดภัยแล้วครับวันนี้โอ้ถือว่าล้างรถไปน้ำตัว ล้างรถ
หายกเขาออกไปน้ำนั่นน่ะ
เรียบร้อยครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับ โอเค โอ้ผ่านผ่านผ่านครับ ลุล่วงไปด้วยดีครับ
ลากแม่งสุดเลย
กู้รถกะบะ โอ้85ว่าได้ออกแห้งเลย85นี่
แกหามา
85 85มาโชว์เลยสิครับบ่ได้ดึงซ้ำครับ85โอ้เตรียมสัวมาอย่างกู ไม่ได้ทำงานในรถใหม่ เอาครับขณะคลิปนี้บาสขอลาไปสักมีแล้วครับเดี๋ยวบาสสีไปใส่แหยบกันครับผมนี่ แหยบกบ
มันหัก โอ้โห
ไป
มันไปเหยียบรถ
ข้ามนะครับเอา
ไถมันสร้างเนาะไปเหยียบ
คลิปนี้บาสขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ จะได้กระฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์มันด้วยครับผมสวัสดีครับ